สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็อยู่กับปา แล้วก็เว็บ หนึ่งสองสาม onx เช่นเคยนะคะ ค่ะ วันนี้ปาก็จะมาแทงเหมือนเดิมนะคะ ค่ะ วันนี้ไม่มีสูตรนะคะ จะมาแทงโดยการอ่านเค้าไพ่นะคะ วันนี้ปาก็มีทุนมา ห้าพัน บาทนะคะ อ่ะ ไป ไปเลือกห้องกันดีกว่าค่ะ วันนี้เล่นเป็นของ Gold Diamond นะคะ ปาว่าถ้าเราเล่นแบบไม่มีสูตรเนี่ย การเลือกห้องเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะคะ ถ้าอ่านเค้าไพ่ได้ก็คือ ได้แน่นอนค่ะ แต่ว่าปาจะชอบ อ่านเค้าไพ่ที่เป็นเค้าไพ่มังกรเนาะ อ่ะ ห้องนี้นะคะ ที่มันเป็นเค้าไพ่นะ ที่มันค่อนข้างจะ ปาคิดว่ามันอ่านง่ายนะคะ อ่ะ วันนี้จะมาเร็วไปเร็วหน่อยนะคะ หรือว่าเท่าทุกวันก็ไม่รู้ อ่ะ ขอดูก่อนนะคะ ค่ะ เว็บ หนึ่งสองสาม onx นะคะ เขาก็มีโปรโมชั่นฝากแรกนะคะ ก็จะเป็นฝากแรกของวันนะคะ รับโบนัสทันที สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แค่ แคปหน้าจอหลักฐานที่เราโอนเงินเข้าไปแล้วนะคะ แล้วก็ส่งไปให้แอดมินนะคะ ที่ แอท เอ็น ดับเบิลยู แปดแปด นะ บอกขอรับสิทธิ์ฝากแรกนะคะ แค่นี้เราก็จะได้เครดิตมาฟรีๆ แล้วก็ไม่เสียสิทธิ์เราด้วยนะคะ ฝากทุกวันได้ทุกวันนะ รับสูงสุดถึง หนึ่งร้อย บาทเลยนะคะเพื่อนๆ อ่ะ เรามาดู เค้าไพ่ของเราต่อดีกว่าค่ะ อันนี้ปาไม่แน่ใจนะคะว่ามันจะ เป็น ทางตัดเค้าไพ่ทางตัดหรือเปล่านะ เดี๋ยวต้องรอดูนะคะ อันนี้ปาจะขอลงไปที่ น้ำเงินนะคะ พันห้าร้อย ก่อนเนาะ วันนี้ก็เติมมาเยอะเพราะว่าหวังกำไรเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ อ่ะ มาจ้ะ แต่ว่าตอนเลือกห้องปากดผิดนะคะ เป็นแค่ถึง สองพัน บาทเนาะ แบบยอดเงินที่เราลงได้อะค่ะ ใจจริงอยากลงเยอะกว่านี้อยู่เนาะ แต่ว่าไม้แรกขอเบาๆก่อนค่ะ ขนาดเบานะนี่ ก็พันห้าอยู่ อ่ะ โอเค เราสี่ค่ะ เขาก็สี่เนาะ มา เปิดมาสวยๆดิ อ่า ผีเข้า โอ้เสมอค่ะ ไม้แรกเสมอนะคะ วันนี้ปาว่าจะลงสัก ห้าไม้ ห้าเปิดก็พอ ลงห้าเปิดก็พอ อ่ะ ขอ ตั้งไว้ที่ห้าเปิดนะคะ เพราะว่าการที่เรากำหนดเป้าหมายชัดเจนเนี่ย มันจะทำให้เราได้ กำไรที่แน่นอนหรือว่า เขาเรียกว่าอะไรก็ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกัน อ่ะ อะไรก็ช่างเถอะค่ะ ไป มา เปิด อ้าวหก ก็สูงอยู่ บอดไป บอดไปเลยค่ะ บอดไปเลยจ้า โอ้ สอง เขาสองค่ะเพื่อนๆ อ้าว ไม้แรกสวยๆ บวกมาแล้วค่ะ สามพัน แล้วถ้าเราลงน้ำเงินแล้วบวกเนี่ย ก็คือไม่โดนหักค่าน้ำนะคะ ก็คือได้เต็มเนาะ ดีค่ะ อ่ะ มา อันนี้ปาจะขอลงไปที่ สองพัน นะคะ เพราะว่ามันจำกัดเนาะ ตอนปาเลือกห้องปาลืมกดนะคะ ปาจะลงเยอะกว่านี้หน่อย วันนี้หวังกำไรเยอะเป็น เป็นพิเศษนะคะ อ่ะ มา มา เปิดมา เปิดมาจ้า อ่ะ บอด เปิดมาสวยเลย อ่า ขอหนึ่งแต้ม เรายังมีลุ้นค่ะ อ่า หก ก็สูงอยู่ บอดไปเลย อ่ะ ข้อสอง ชนะอีกแล้วค่ะ ได้เต็มอีกแล้ว สวยๆ อันนี้ไม้เท่าไหร่แล้ว ไม้ที่สาม สามเปิดแล้วนะคะ สามเปิดแล้วเนาะ ไม้แรกนับไหมเนี่ย ไม้แรกเสมอ อ่ะ นับก็ได้ สามเปิด สามเปิดแล้วนะคะ ขอไปที่น้ำเงินเหมือนเดิมค่ะ ค่อนข้างมั่นใจนะคะ เพราะว่า ดูจากเค้าไพ่แล้วเนาะ ถ้าใครสงสัยหรือว่าอยากอ่านเค้าไพ่ให้มันขาด หรือว่าอยากมีเทคนิคดีๆ สามารถทักเข้ามาในเฟซของปาได้นะคะ ชื่อ Pla Surisa นะ หรือว่าเข้าไปในกลุ่มของกลุ่มนำเล่นนะคะ ของเว็บ หนึ่งสองสาม onx ได้นะคะ เขาก็จะมีเทคนิคแล้วก็มีสูตรให้นะ ของเรา อ้าว บวกอีกแล้วค่ะ สี่ไม้แล้วค่ะ สี่เปิดแล้วค่ะเพื่อนๆ สี่เปิดแล้วเนาะ สวยๆ วันนี้สวยๆเลย อ่ะ ขอเป็นไม้สุดท้าย ขอเป็นเปิดที่ห้าก็พอนะคะ เพราะว่าตั้งเป้าว่าห้าเปิดก็พอเนาะ อ่ะ มา มาจ้ะ เล่นยังไม่ถึง ประมาณยังไม่ถึงสิบนาทีเลยนะคะ ก็คือกำไรก็มาแล้วเนาะ มา มาจ้า อ้าว สวยค่ะ ป๊อกเก้าไปเลย จบแบบสวยนะคะ สวยเหมือนปลานี่แหละ ชมตัวเอง ไป พอแล้วค่ะ พอแล้วเนาะ ไม่โลภดีกว่า เพราะว่าห้าเปิดตามที่ตั้งเป้าไว้แล้วนะคะ ไป ปาจะไปถอนเงินเลยนะคะ พอแล้วเนาะ วันนี้มาเร็ว ไปเร็วเหมือนกันค่ะ อ่ะ ขอถอนไปเลยนะคะ ถ้าใครยังไม่อยากเล่น ไม่อยากแทงแบบนี้ แต่ว่าอยากมีเงินใช้ เว็บ หนึ่งสองสาม onx เขาก็มีระบบแนะนำเพื่อนนะคะ เพียงแค่แนะนำเพื่อนให้มาเล่นเว็บ หนึ่งสองสาม onx นะคะ เราก็จะได้เปอร์เซ็นต์จากการแนะนำเพื่อนมานะคะ แต่ว่าเพื่อนคนนั้นต้องเล่นด้วยนะ ถ้าเรายิ่งหาเพื่อนได้เยอะ คนมาเล่นเยอะ เราก็จะได้เงินเยอะนะคะเพื่อนๆ ถ้าใครสนใจที่อยากจะทำ เอ เอฟ นะคะ ก็เดี๋ยวปาจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ เขาจะบอกรายละเอียดไว้ให้อย่างชัดเจนเนาะ ก็ถ้าเพื่อนๆสนใจอยากจะทำอยากจะหารายได้เนาะ โดยที่ไม่ต้องลงทุนสักบาทนะคะ ก็สามารถแอดไลน์ไปที่ แอท เอ็น ดับเบิลยู แปดแปด นะคะ อย่าลืมแอดข้างหน้านะคะเพื่อนๆ สำหรับวันนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ปาด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ